สวัสดีค่ะป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการเขียนจำนวน1ถึง10 และ 0 กันนะคะอ่ะเด็กๆพอจำได้ไหมคะว่าจำนวน1ถึง10 และ 0 เขียนอย่างไรนะคะ ข้อสำคัญที่คุณครูเคยบอกว่าไม่ใช่ว่าเด็กๆแค่เขียนเลข1เลข2เลข1ไทยเลขอาราบิกได้อย่างเดียวเท่านั้น เด็กๆต้องเขียนจำนวนให้ได้ด้วยนะคะ การเขียนตัวหนังสือให้ได้ด้วยว่า1สะกดด้วยตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้าง 2เขียนยังไง 3เขียนยังไงนะคะอ่ะเรามาทบทวนกันนะคะสำหรับการบ้านวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะเด็กๆเนี่ยเรียน1ถึง10เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนวิธีการเขียนที่ถูกต้องไปแล้วว่า เลขไทยเลขอาราบิกที่ถูกต้องของแต่ละเลขนั้นเขียนอย่างไรนะคะ เด็กๆก็ได้ดูคลิปวิดีโอการเขียนไปแล้วนะคะ คราวนี้วันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำการบ้านหน้านี้ค่ะ หน้านี้เขาสั่งให้ทำอะไร เขาให้โยงเส้นจับคู่จะรูปกับจำนวน ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นรูปใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ฝั่งขวามือเป็นจำนวน แต่จำนวนที่เขาให้มาเนี่ยมีทั้งตัวเลขไทย ตัวเลขอาราบิก และตัวหนังสือ เด็กๆต้องอ่านให้ได้ค่ะ ต้องดูให้ได้ค่ะว่าเลขแต่ละอันเนี้ยตัวเลขตัวหนังสือที่เขาให้มาแต่ละอันเนี่ยมันแสดงจำนวนอะไรนะคะอ่ะ อย่างข้อแรกไอศกรีมใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลองนับดูซิมีไอศกรีมทั้งหมดกี่อันนับ1 2 3 4 5 6 7มีไอศกรีม7อัน เราก็มาดูฝั่งขวามือค่ะ เอ๊เลขไหนที่มันอันไหนนะที่มันบอกแสดงจำนวน7อันนี้ หอหีบกับกอไก่ใช่7ไหมนะหอหีบกับกอไก่อ่านว่าอะไรคะหอโอกอ6ใช่ไหมถ้าไม่ใช่เด็กๆก็ไม่ต้องโยงไปหามันนะคะอ่ะต่อไปอันที่2นี่เลขอะไรคะเลข7ใช่ไหมเด็กๆก็ลองดูสิคะ อันนี้เป็นเลข7ใช่ไหมอันนี้เป็นเลขอะไรคะเลข10แล้วก็อันนี้เป็นเลข9อันนี้เป็นเลข8อ่ะอันแรกไอศครีม7อันเด็กๆโยงเลยค่ะ7อยู่ตรงไหนโยงไปหา7เลยคุณครูไม่โยงให้ดูนะคะเพราะว่าเด็กๆจะได้จำได้ อ่ะอันที่2ค่ะอันที่2มันคืออะไรอะข้าวเหรอใช่ข้าวไหมอะ ข้าวเด็กๆลองนับดูสิคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8มีข้าวอยู่8ถ้วยอ่ะเด็กๆก็ไปดูฝั่งขวามืออันไหนเป็น8นะ อันไหนเป็นเลข8นะหรืออันไหนเป็นตัวหนังสือ8นะ8เขียนยังไงนะปอแอดอ8ใช่ไหมคะ ก็โยงเลยค่ะ ต่อไปค่ะอะไรเอ่ยไข่ดาวเหรอเด็กๆก็นับไข่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไข่10ก็โยงไปหาค่ะอันไหนแสดงจำนวน10นะคะเด็กๆน่าจะจำได้เนาะ10มี1นำ0ใช่ไหม ต่อไปอะไรเอ่ยมะเขือเทศมะเขือเทศอ่ะเด็กๆลองนับมะเขือเทศดูสิคะ1 2 3 4 5 6อ่ะมีมะเขือเทศ6อยู่ตรงไหน6อันไหนอ่านว่า6ก็โยงไปหา6นะคะ ต่อไปพิซซ่าค่ะพิซซ่าเด็กๆลองนับพิซซ่าดูสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะอันนี้9เด็กๆก็โยงไปหานั้น ถ้าของเด็กๆยังไม่มีสีเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามให้คุณครูด้วยนะคะ ใบงานนี้อย่าลืมเขียนชื่อชั้นนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะอ้าวต่อไปค่ะ หน้านี้ ให้เด็กๆเอาสมุดขึ้นมาค่ะคราวนี้เป็นหน้าที่ของเด็กๆเด็กๆต้องฝึกเขียนเลขไทยเลขอาราบิกแล้วก็ตัวหนังสือแล้วก็วาดรูปแสดงจำนวนเองนะคะเอาสมุดขึ้นมาให้เด็กๆทำแบบนี้ค่ะเขียน1เลข1อาราบิกนะ เลข1ไทยแล้วก็1ตัวหนังสือพร้อมกับวาดรูปลงไปแสดงจำนวน1เด็กๆอาจจะไม่ต้องวาดเป็นรูปวงกลมแบบในตัวอย่างที่ครูยกมาก็ได้นะคะเด็กๆอาจจะวาดเป็นรูปกระต่ายรูปแครอทรูปบ้านรูปอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆสามารถวาดได้นะคะรูปอะไรก็ได้แล้วก็ระบายสีให้สวยงามแสดงจำนวน1จะเป็นคน นะคะเป็นคนก็ได้เป็นหัวใจเป็นอะไรได้หมดเลยเป็นหัวใจเป็นดาวก็ได้นะคะ ทีนี้พออันที่2นะคะ2เด็กๆก็เว้นบรรทัดลงมาแล้วเด็กก็เขียนเลข2อาราบิก2ไทยแล้วก็ตัวหนังสือแล้วก็วาดรูปแสดงจำนวน2นะคะรูปเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่ต้องวาดเหมือนกันก็ได้นะคะข้อ1อาจจะวาดหัวใจข้อ2อาจจะวาดสี่เหลี่ยมข้อ3อาจจะวาดวงกลมอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็เด็กๆก็เขียนมาแล้วทีนี้ เขียนเด็กๆอาจจะเอ๊ะคราวที่แล้วเราเขียนกันไปเลขละ5บรรทัดใช่ไหมวันนี้เด็กๆเขียนเลขละ1บรรทัดพอแต่เด็กๆวาดรูปแสดงจำนวนให้ครูด้วยนะคะเขียนเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือครูขอให้เด็กๆพยายามฝึกสะกดคำฝึกเขียนตัวหนังสือด้วยตัวเองพยายามอย่าไปดูหน้าเก่าๆนะคะแต่ถ้าจำไม่ได้จริงๆก็คือไปดูได้แต่ทางที่ดีอยากให้เด็กๆเนี่ยลองสะกดคำหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งลองสะกดแล้วเขียนเพื่อให้เด็กๆจำได้นะคะอ่ะโอเค สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้การบ้านของเด็กๆป.1 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูดูด้วยนะคะความสวยงามสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ